สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการท่องเที่ยวไทยไปกับตะวัน วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีครับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีนี้นะครับผมตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของจังหวัดสุพรรณบุรีครับอยู่ตำบลรั้วใหญ่ภายในตัวศาลประดิษฐานเจ้าพ่อหลักเมือง ซึ่งเป็นเทวรูปพระพิษณุหรือว่าพระนารายณ์สี่กรนะครับอายุราวประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 14 หรือประมาณ 1,300 ปีถึง 1,400 ปีทีเดียวนะครับก็เมื่อ 160 ปีมาแล้วนะครับคาดว่าชาวจีนเป็นผู้พบเจ้าพ่อหลักเมือง จมโคลนอยู่ริมคลองจึงอัญเชิญขึ้นมาพร้อมสร้างศาลเป็นที่ประดับพ.ศ. 2435 สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสด็จตรวจราชการเมืองสุพรรณบุรีทรงสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองแล้วประทานทรัพย์ให้ส่วนหนึ่ง ในปีพ.ศ. 2447 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสต้นทรงกระทำพลีกรรมเจ้าพ่อหลักเมืองและพระราชทานทรัพย์ก่อเขื่อนรอบเนินศาลทำชานที่บูชาสร้างกำแพงแก้วต่อศาลออกมาข้างหน้าเป็นเก๋งจีน ในปีพ.ศ. 2507 คณะกรรมการศาลเจ้าพ่อหลักเมืองได้ปรับปรุงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสร้างเก๋งจีนครอบศาลทรงไทยปรับปรุงภูมิทัศน์ภายนอกศาลเจ้าพ่อแล้วก็สร้างมังกรที่ใหญ่ที่สุดในโลกเพื่อจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันธุ์มังกรระฆังสำริดที่ใหญ่ที่สุดในโลกในประเทศไทยปีพ.ศ. 2555 สร้างเทพเจ้ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพบูชาของชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีนก็มีประวัติกันมายืดยาวกันเลยทีเดียวนะครับอย่าลืมนะครับมาเที่ยวสุพรรณบุรีมาที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีนะครับตรงนี้สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองครับสำหรับวันนี้ท่องเที่ยวไทยไปกับตะวันต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ